ให้ดูคลิปนี้ให้จบนะคะเพื่อมีงานสวยๆมานะคะคือเป็นผ้าอินโดแท้เป็นผ้าพันแท้นะคะแล้วก็เอามาเขียนเส้นทองนะคะเป็นเส้นทองที่สวยงามมากๆนะคะงานประณีตมากๆนะคะอยากให้พี่ๆเพื่อนๆได้ไปนะคะงานตัวนี้เห็นไหมคะเป็นงานอินโดแท้งานปาเต๊ะแท้เลยนะคะแล้วเอามาเขียนเส้นทองทำให้ดอกนูนลอยเด่นขึ้นมาแล้วยิ่งออกงานกลางคืนจะสวยมากๆเห็นไหมมันจะเล่นไฟค่ะราคา590 บาทตัวนี้เป็นลาย ดอกชบานะคะเป็นลายสวยมากเห็นไหมคะคือถ้าเป็นลายธรรมดาเราก็ เพื่อนๆเคยเห็นพี่ๆเคยเห็นทั่วๆไปใช่ไหมคะแต่ตัวนี้มันจะเล่นไฟมาสวยวิธีการดูแลรักษานะคะก็คือ ไม่ต้องแช่นะคะให้ซักมือนะไม่ต้องแช่แล้วก็รีดด้านในนะคะผ้าตัวนี้นะคะวิธีการดูแลรักษาเพื่อให้ ผ้าหรือว่าของมันคงทนอยู่กับเราไปนานๆนะคะสีแรกนะคะเป็นสีเป็นลายแรกเป็นลายดอกชบานะคะสีดำหมดเลยนะคะตัวนี้นะคะต่อไปนะคะเป็นพื้นดำลายไก่ฟ้านะคะ ดูความ สวยมาก590 บาทสวยมากๆค่ะดูความเล่นไฟของมันค่ะนะคะดูสวยมากเลยค่ะยิ่งออกงานโรงแรมงานกลางคืนนะสวยมากเลยค่ะตัวนี้นะดูค่ะ สวยมาก590 บาทแล้วเขียนมาทั้งผืนคิดดูนะคะเขียนมาทั้งผืนนะคะสวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ผืนที่สองเป็นลายไก่ฟ้านะคะ ผืนต่อไปนะคะตัวนี้เป็นลายดอกไม้ป่าตัวนี้ดูค่ะ แล้วเขียนมาทั้งผืนมันหายากนะเขียนมาทั้งผืนส่วนมากที่เขาเขียนจะเขียนหนึ่งหน้าเพื่อเอาไปตัดด้านหน้าใช่ไหมคะแต่ตัวนี้เขียนทั้งผืนนะดูค่ะดูความวิ้งมันค่ะสวยมากแล้วผ้าสวยมากคือถ้าใครได้เห็นตัวจริงเหมือนที่เพื่อเห็นนะคืองานจริงคือสวยจริงๆอะค่ะตัวนี้นะ อยากให้ได้ไปนะคะตัวนี้นะ ต่อไปนะคะเป็นลาย ดอกไม้นะคะลายดอกไม้ที่1 2 3 4แล้วกันเนาะ ดูค่ะดูแล้วเขียนมาเต็มผืนจริงๆสวยมากๆค่ะ ผืนนี้นะคะผืนที่1 2 3อันนี้ผืนที่4เนาะ ใช่ไหมผืนที่4สวยมากค่ะผืนที่4เห็นไหมคะเขียนทั้งผืนเลยต่อไปนะคะเป็นลายชบาเหมือนกันแต่ว่าดอกจะเป็นสีฟ้านะไปแมทกับเสื้อฟ้าหรือว่าเสื้ออะไรก็ได้ผ้าสีดำมันแมทง่ายแล้วดูค่ะดูความวิ้งค่ะสวยมาก นะคะผืนนี้เป็นผืนสุดท้ายนะ สวยมากเลยค่ะเป็นลายดอกชบาแล้วก็เขียนขอบมามันทำให้ดอกลอยนูนเด่นขึ้นมาแล้วออกงานมันจะสวยมากๆนะคะสั่งกันได้เลยค่ะราคา590 บาทเท่านั้นนะคะมีเก็บเงินปลายทางอย่าลืมดู EP ที่หัวมุมด้านซ้ายมือของคุณลูกค้านะคะจะได้ภาพตรงปกอย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกดหัวใจด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ